คลิปประกอบการขายนะครับคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ รอเล่มทะเบียนมาก็จะจัดส่ง ให้ลูกค้าที่กรุงเทพนะครับ ทะเบียนแท้โอนขนส่งนะครับคันนี้ ก็มารีวิวลงช่องลง เพจให้ เพื่อนๆได้ดูกันครับ คันนี้ได้รถเดิมๆเลยนะครับผมชุดสีทำใหม่ทั้งคันนะครับ ให้ดู คร่าวๆรวมๆนะฮะ สวยๆทรงเดิมๆครับผมขับขี่สบายนะครับ เน้นรถครอบครัวนะครับ งานชุบสวยใสนะฮะอันไหนที่มันไม่สวยนี่เราก็ ส่งชุบ ให้ใหม่หมดนะครับมีตุ๊กตาแฮนด์แฮนด์แต่งนะครับคันนี้ กระจกมองข้างเบิกใหม่นะฮะ งานชุบ สวยๆเลยเบาะหุ้มใหม่นะครับหางปลาแต่งครับโซ่สเตอร์ใหม่ครับแบตใหม่ ซีลโช้คเปลี่ยนใหม่นะครับอัดน้ำมันใหม่นะครับผมกาบมะน้ำชุบใหม่ ไมค์ระบบ ไฟใช้ได้หมดนะครับ ท่อเดิมผ่าครับผมเสียงนุ่มๆ ไม่เงียบเท่าไหร่แต่ก็ไม่ดังมากนะครับ ฝาครอบกรองเบิกใหม่นะครับ เพจสตรีทถัง เพจกระเป๋าข้าง เบิกใหม่หมดนะฮะ รถสวยมากนะครับ เดิมๆหล่อๆเลย เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะฮะ ที่เราติดครับผมสตาร์ทง่ายฮะ ไฟปั๊บเบรกติดนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แต่ดังนะฮะ ไมค์ขึ้นหมดนะครับ ไฟสูงต่ำใช้ได้นะฮะ หล่อๆเลยฮะคันนี้ ฝากติดตามเพจ Facebook นะครับผม YouTube ส่วนตัวนะฮะใครจะซื้อจะขายทักเข้ามาได้นะครับผม เรามีแอดมินคอยตอบให้นะครับ จบราคาได้เรารับซื้อถึงบ้านนะฮะ ขอบคุณครับ